มาผัดกะเพราปลาหมึกกันค่ะวันนี้ นอนสติ๊กเนาะ เอาปลาหมึกบัวอยู่ไหนอะ อ๋อ จะผัดปลาหมึกยังไม่ได้ ผัดกะเพรา ปลาหมึกกุ้งนะคะวันนี้ กุ้งไม่ใส่เยอะหรอกบัวเป็นคนไม่ชอบทานกุ้ง นี่นะคะ สูตรสไตล์มาดามบัว แบบเร็วๆ ประมาณนี้นะคะพริกบัวเป็นคนทานเผ็ด แต่จะเปิดตัวดูดไหมเนี่ย ถ้าเปิดตัวดูดจะไม่ได้ยินบัวแล้วเนี่ย พริกนะคะพริก ไฟต้องแรงนะคะ ที่จริงเขาต้องใส่อะไรนะ ถั่ว แต่วันนี้บัวไม่มีถั่ว เพราะว่าปลาหมึกกุ้งเขาจะสุกเร็วเอาหอมลงก่อน หอมลงก่อนนะคะ เนี่ยเด็ดบัวนะคะ ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่ซอสน้ำมันหอย เขาเรียกอะไรนะบ้านเราซอสน้ำมันหอย น้ำปลาอะไรที่บ้านเราที่ชอบทานกัน โอ้ทำไมปวดมือจัง แหวนก็ยังไม่ออกเลยรู้สึกวันนี้ปวดมือนะเนี่ยเลือดไม่วิ่งแน่นอนเลย สงสัยจะต้องได้ตัดละ รสดีลงไปนะคะ ปลาหมึกกุ้งนะคะ เออ ทำไมบัวปวดมือวันนี้ พอแล้ว เปิดประตู เปิดแรงไม่ได้เลย โอ้ my god เอ้า ซื้อพริกลงมาได้ไง สุกแล้วค่อยใส่ บางคนอาจชอบใส่ โอ้โห ดูบัวหั่นปลาบึกอะ เมืองไทยถึงอิงแลนด์เลย เอาพวกนี้ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าปลาหมึกจะสุกเร็ว โอ้ย เสียดายไม่มีถั่วฝักยาว สุกแล้ว อย่าเพิ่งเติมน้ำเยอะนะ เพิ่มสีสันหน่อยนะ ใส่ซีอิ๊วดำมาใส่นะคะ เดี๋ยวใส่เยอะนะ โอ้ ถ้ามีถั่วมันจะอร่อย โอ้โห ปลาหมึกฉัน กินคำใหญ่ๆ เลยนะคะ เออ ก็ปวดมือวันนี้ แต่มือต้องบวมแน่นอนเลย ปวดมือมากเลยอะ โอ้ย มันปวด มันปวด ใช่ บัวเป็นคนไม่ทานน้ำตาลนะ บัวเพิ่งใส่น้ำ ขอสีหน่อย กะเพราไทยเราไม่มี เราก็ใส่ไป กะเพราอิตาเลียน อร่อยเหมือนกันค่ะ สุดยอด คล้ายๆ กันนั่นแหละ โอ้ ปลาหมึกบัวน่าทานมากเลย เห็นปุ๊บแบบ โอ้ สำลักเลย ขอเติมน้ำหน่อยนึง บัวเป็นคนชอบคลุกข้าว ลองชิมดูดิค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง สุกแล้ว สุกแล้ว ใครชอบทาน ถ้าใครชอบรสหวานก็ต้องตัดน้ำตาลนะ แต่บัวเป็นคนไม่ทานหวานนะ ชิมดูดิ ว้าว อร่อยไหมคะ พี่ เดี๋ยวจะสุกเกินไป ได้แล้วนะคะ เนี่ย อาหารวันนี้ของเรา ปลาหมึกกุ้งใส่กระเทียมเสีย ที่จริงมันต้องมีถั่วฝักยาวด้วย เอาเสร็จแล้วนะคะ เอาจานใส่ โอ้ สูงมาก บัวเป็นคน บัวอยู่ในครัวไม่ได้เพราะอะไร มือบัวไม่ค่อยแข็งแรง ผัดไม่ได้หรอกกระทะนะ บัวตักได้แต่น้ำแกง ทำได้แต่พวกแกง เพราะว่าพวกแกงมันต้องยกกระทะ โอ้ มือคุณนายจริงๆนะ เราจะทำไร่ทำนาจะได้ไหวไหม โอ้ ศูนย์ ศูนย์ ยิ่งกระทะที่ โอ้ กระทะที่ร้านอาหารมันจะใหญ่กว่านี้นะ บัวยกไม่ไหว โอ้ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานไหม เนี่ย ผัดกะเพราปลาหมึกกุ้ง พร้อมทานค่ะ เดี๋ยวว่าทำไข่เจียว <coughs> เดี๋ยวว่าทำไข่เจียวก่อน อร่อยมากเลย สุดยอด คือบัวพูดจริงๆเนาะ มีของพวกนี้บัวไม่ใช้ชูรสเลยนะ เพราะว่าพวกนี้มันก็อร่อยแล้ว มันมีชูรสอยู่ในตัวแล้ว ใส่รสดีก็คล้ายชูรสนั่นแหละ โอ้ย สอรี่สุดๆ โอเคนะคะ มาทานด้วยกัน